ท, targets, pet, loser, bag, ท scenes, counties, ี่สัมมาทิฏฐิส <ăn yang S 2> ัม uh พัสธัมกตสัมมาวาจาสัมมาังบโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาสัมพัสติสัมมสัมวาสัมุกังภันตสัตติสัมมาสมวายาสปุ อนนโน่นสุตเตสุตังเวสุจากโอมุตปาทิยานะโอุต,ตาานิปัญญาอตตาชิวิาตพา,าตพุทธาาทิอ ปาติตังปัวปินังตัวตังอริยสัจจังปิญญายัณติเมวิคเวปุเพียอนันโนสุเตสุตังเปสุจักมิอุตตปาติยาตังปุตตปาติปัญญาปุตตปาติวิชชาปุตธปาฏิตั้งต ิทัตัวขังอริยสัจสะกินญาจัณฑิเปติตเวโกเบอันนโนตุเตสุทามเมสุจักภุมุตตานิยานุตตพัิปัญญาอุตตพปนธิเวชาอุตตพัธิตาตโกุตตปธิตาตัวโก อียาการิเวปิเทเวโกเทันโนสโตเตสุธรรมเุสุอยากุปตะปาอิยานังอุตตะปาติปัญญาอุตตะปาติปัญญะอุตตะปาติปาลวุปุตตะปาติปังตัวมณีตัณฑ์ตัวสัจจมุตเถรอริยกาจาร api samve okve anato sume sutamme sukrata puva puva paṭiñāna upadā paññā upadā viññāṇa upadhammā ditānu tuva N'amor a-lam, a-yo, a-yo-lam, a-hi-lam, ti-me-mi-na-we-vo-fe-la-na-do-to-te-to-ta-me-to-ta.